เออลองคิดตามกันดูนะคะว่า ถ้าวันหนึ่งเราเกษียณเนี่ย เราจะใช้ชีวิตยังไงกัน แล้วจะมีเงินพอใช้ไหมคะ วันนี้เราเลยจะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ โดยกลั่นเอาข้อมูลสำคัญสำคัญจากหลายที่เลยนะคะ โดยเฉพาะคู่มือเงินทองต้องวางแผน ตอนเกษียณสบายสไตล์วัยเก๋าของตลท แล้วก็ข้อมูลอื่นๆอีก เพื่อให้การวางแผนเกษียณเนี่ย มันดูเข้าใจง่ายขึ้น จับต้องได้มากขึ้นค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่เอ่อต้องใส่ใจจริง ๆ ครับ เพราะตอนนี้ประเทศไทยกำลังเป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ คือข้อมูลอาจจะเก่าหน่อยนะ ปี ห้าเจ็ด เนี่ย พบว่าผู้สูงอายุเกือบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลย อยู่คนเดียว หรือไม่ก็อยู่กับคู่สมรสเท่านั้น ซึ่งแนวโน้มมันก็เอ่อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย การวางแผนเลยสำคัญมากๆครับ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องการเตรียมตัวก่อนเกษียณต้องดูอะไรบ้างคะ อย่างแรกเลยคงเป็นเรื่องสุขภาพใช่ไหมคะ ต้องรู้ว่าเรามีความเสี่ยงโรคอะไรไหม จะได้ประเมินค่าใช้จ่ายถูก
ใช่ครับ สุขภาพนี่อันดับแรกเลย แล้วก็อีกเรื่องคือสุขภาพการเงิน
อ๋อ สุขภาพการเงินหรือที่เรียกว่าความมั่งคั่งสุทธิ สินทรัพย์ทั้งหมด ลบด้วยหนี้สินทั้งหมดแบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ต้องรู้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ต้องประมาณการค่าใช้จ่ายหลังเกษียณด้วย อาจจะลองตั้งต้นง่ายๆ ที่สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของค่าใช้จ่ายปัจจุบันก็ได้ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ก็คงแล้วแต่คนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์เลย ว่าจะอยู่แบบพอเพียง สบายๆ หรืออาจจะหรูหราหน่อย ค่าใช้จ่ายหลักๆ ก็มักจะมี ห้า กลุ่มใหญ่นะครับ พวกค่าที่อยู่ ค่าน้ำค่าไฟ อาหารของใช้ เดินทางพักผ่อน สุขภาพแล้วก็อื่นๆจิปาถะ ปกติเนี่ยค่าสุขภาพจะอยู่แถวๆ สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ แต่อันนี้ยังไม่รวมพวกโรคร้ายแรงนะ
อืม มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยค่ะ คือเรื่องเงินเฟ้อ อาจจะฟังดูเหมือนไกลตัวนะคะ แต่ลองคิดดูว่าเงิน ห้าหมื่น บาทวันนี้ ถ้าเงินเฟ้อปีละ สามเปอร์เซ็นต์อีก ยี่สิบห้า ปีข้างหน้า
ครับ มูลค่ามันอาจจะหายไปเกือบครึ่งเลยนะ เหลือแค่ประมาณเอ่อสองหมื่นสี่พัน บาทเอง
โห น่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ หรือค่าก๋วยเตี๋ยวชามละ ห้าสิบ วันนี้ อีก ยี่สิบ ปีอาจจะร้อยหนึ่งก็ได้
อืม จริงด้วยค่ะ นี่แสดงว่าเก็บเงินไว้เฉยๆไม่ได้แล้ว ต้องให้เงินมันทำงานด้วยการลงทุนเนาะ แล้วพอถึงตอนเกษียณจริง ๆ แหล่งรายได้เราจะมาจากไหนได้บ้างคะ
หลักๆ ก็จะมีทั้งแบบเอ่อเงินก้อนอย่างพวกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เงินชดเชย หรือ แอล ที เอฟ ที่ครบกำหนด กับอีกแบบคือรายได้ประจำซึ่งอันนี้สำคัญมากในระยะยาวนะ
มีอะไรบ้างคะรายได้ประจำ
ก็อย่างเช่น เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ อันนี้สำหรับคนไทยอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่ไม่ได้มีสวัสดิการอื่นซ้ำซ้อนนะครับ หรือกองทุนการออมแห่งชาติ หรือกอช อันนี้ก็ดีสำหรับคนทำงานอิสระฟรีแลนซ์เกษตรกร คือเราออม รัฐก็ช่วยสมทบ และก็จ่ายเป็นบำนาญรายเดือนให้
อ๋อค่ะ
ส่วนคนทำงานบริษัทที่อยู่ในประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ถ้าส่งเงินครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน หรือ สิบห้า ปีเนี่ย ก็จะได้เป็นบำนาญรายเดือนไปตลอดชีวิตเลย
แล้วถ้าส่งไม่ครบ ร้อยแปดสิบ เดือนล่ะคะ
ถ้าไม่ครบก็จะได้เป็นบำเหน็จครับ คือรับเป็นเงินก้อนไปแทน แต่มีข้อควรระวังนิดนึงนะสำหรับคนที่อาจจะออกจากงานประจำแล้วไปส่งมาตรา สามสิบเก้า ต่อเองเนี่ย ฐานเงินเดือนที่ใช้คำนวณบำนาญมันอาจจะลดลงได้ ต้องเช็คดีๆครับ นอกจากนี้ก็มีพวกเอ่อรายได้จากดอกเบี้ยเงินฝาก เงินปันผลหุ้น กองทุนรวม หรือจากประกันชีวิตแบบบำนาญ แล้วก็มีอีกทางเลือกที่เริ่มมีคนพูดถึงคือ สินเชื่อบ้านสำหรับผู้สูงอายุ หรือ reverse mortgage
Reverse mortgage มันคืออะไรล่ะคะ
ก็คือการเอาบ้านที่เราอยู่เนี่ยไปค้ำประกัน แล้วธนาคารจะจ่ายเงินให้เราเป็นงวดๆ คล้ายๆบำนาญ พอดูแลค่าใช้จ่ายได้ พอเราเสียชีวิตหรือขายบ้านไป เขาค่อยไปหักหนี้คืนจากตรงนั้นครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ก็น่าสนใจดีนะคะ แล้วพอเรามีเงินแล้วไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนหรือรายได้ประจำคำถามคือจะบริหารยังไงให้มันพอใช้ไปตลอดจริง ๆ ไม่ใช่แค่รักษาเงินต้นไว้เฉย
อันนี้คือหัวใจเลยครับ มีแนวคิดหนึ่งที่พูดถึงกันบ่อยๆ คือกฎ สี่เปอร์เซ็นต์
ๆ กฎ สี่เปอร์เซ็นต์
ครับ คือพยายามถอนเงินออกมาใช้ปีละไม่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตลงทุนรวมทั้งหมด เพื่อให้เงินต้นมันมีโอกาสโต สู้เงินเฟ้อได้ในระยะยาว แต่เอ่อเดี๋ยวนี้บางทีเขาก็มองว่าอาจจะต้องระวังมากขึ้น อาจจะเหลือแค่ สามเปอร์เซ็นต์หรือต้องปรับตามสัดส่วนว่าเราลงทุนในหุ้นเยอะแค่ไหน หรือดูว่าเราคาดว่าจะมีชีวิตอยู่อีกนานเท่าไหร่ด้วย
อืม ก็ต้องปรับตามสถานการณ์เนาะ
ใช่ครับ
อีกวิธีหนึ่งคือการจัดสรรเงินลงทุนเป็นส่วนๆ ตามช่วงเวลาที่ใช้ หรือที่เรียกว่า time bucketing
Time bucketing
ครับ
คือแบ่งเงินเป็นก้อนๆเลย ก้อนนี้สำหรับใช้จ่ายระยะสั้น หนึ่งถึงสาม ปี ก้อนนี้สำหรับระยะกลาง สามถึงเจ็ด ปี แล้วก็ก้อนสำหรับลงทุนยาวๆไปเลย เพื่อให้มันเหมาะกับความต้องการแต่ละช่วง แล้วก็ลดความเสี่ยงด้วยครับ
เข้าใจเลยค่ะ แล้วเรื่องหนี้สินก็สำคัญเหมือนกันนะคะ ถ้ายังมีอยู่ควรจะจัดการยังไงดีคะ
ใช่เลยครับ ถ้ามีหนี้อยู่ควรพยายามเคลียร์ให้หมดก่อนเกษียณให้ได้ โดยเฉพาะหนี้ที่ดอกเบี้ยสูงๆนะครับ
หรือบางคนอาจจะเริ่มจากปิดหนี้ก้อนเล็ก ๆ ก่อน เพื่อเป็นกำลังใจก็ได้ใช่ไหมคะ
แบบนั้นก็ได้ครับ สร้างกำลังใจให้ตัวเองก่อน แล้วก็เอิ่มอีกเรื่องที่ต้องระวังมาก ๆ เลยคือภัยกลโกงที่มุ่งเป้ามาที่ผู้สูงอายุโดยเฉพาะ
อ๋อ พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือหลอกลงทุนอะไรแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ มีงานวิจัยบอกว่า สมองส่วนที่ช่วยตรวจจับความไม่น่าไว้วางใจเนี่ยพออายุมากขึ้น อาจจะทำงานลดลงทำให้ตัดสินใจพลาดได้ง่าย กลโกงมันมักจะมาสองแนวหลักๆ คือ ลวงให้โลภกับหลอกให้กลัวครับ
น่ากลัวจริง ๆ ค่ะ ต้องระวังมาก ๆ เลย นอกเหนือจากเรื่องเงินเงินทองทองแล้วจริง ๆ ผู้สูงอายุก็มีสิทธิตามกฎหมายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตามพรบผู้สูงอายุ อี ที อาร์ ก็มีสิทธิประโยชน์หลายอย่างเลย
อย่างเช่น ลดหย่อนภาษี การช่วยเหลือค่าครองชีพ ค่ารักษาพยาบาล หรือแม้แต่เอ่อค่าจัดการศพก็มีสงเคราะห์ให้ ถ้าใครไม่แน่ใจหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย ลองติดต่อศูนย์ช่วยเหลือสังคม หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ หรือสำนักงานพัฒนาสังคมในจังหวัดดูก็ได้นะคะ
ครับผมและเรื่องสุดท้ายที่ไม่ควรมองข้ามเหมือนกัน คือการวางแผนมรดกและก็พินัยกรรม ควรจัดการให้เรียบร้อย ชัดเจน จะได้ลดปัญหาทีหลังนะครับ รวมถึงทำความเข้าใจเรื่องภาษีมรดกด้วย ซึ่งจะเก็บก็ต่อเมื่อมรดกเกิน หนึ่งร้อย ล้านบาทนะ หรือภาษีการให้ถ้าเราอยากจะโอนทรัพย์สินให้ลูกหลานตอนยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็อาจจะดูเรื่องสิทธิเก็บกินไว้ด้วยก็ได้ครับ
สิทธิเก็บกิน
ครับ คือการที่เราโอนกรรมสิทธิ์บ้านหรือที่ดินให้คนอื่นไปแล้ว แต่เรายังสามารถอยู่อาศัย หรือใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินนั้นได้ตลอดชีวิตของเราครับ
อ๋อค่ะ เป็นทางเลือกที่น่าสนใจ ฟังทั้งหมดนี้แล้วก็พอจะเห็นภาพชัดขึ้นนะคะว่า การวางแผนเกษียณเนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยจริง ๆ การเตรียมพร้อมแต่เนิ่นๆถึงเรื่องสุขภาพ การเงินแล้วก็แผนการใช้ชีวิต มันเป็นกุญแจสำคัญเลยที่จะช่วยให้เราเกษียณอย่างมีความสุขแล้วก็มั่นคงนะคะ
ครับผมคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับ ก็คือว่า นอกจากการเก็บออม วางแผนการเงินแล้วเนี่ย มีอะไรอีกบ้างที่เราสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้เลย เพื่อสร้างความสุข สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตหลังเกษียณในแบบฉบับของเราเอง